ครับผมกวินครับ วันนี้มาตัดกับอาจารย์ออสเลยนะฮะดูติดตามแกใน
เออ พูดไปเลย
YouTube แล้วก็ใน TikTok ครับ
วิธีตัดของอาจารย์อ้อนนะครับ
ไม่ใช่
ดูใช้เบอร์หนึ่งเป็นตัวตัด ตัดทรงเขาเรียกว่าทรงข้าราชการเนาะ
ครับ อันนี้อาจารย์ออน
ทรงทรงตำรวจอ่า อันนี้มาตัด
นี่ผมบินมาจากชายแดนเลยนะฮะ
เออบินมาจากชายแดนครับเนี่ยดู ปึ๊บปึ๊บนะผมจะทำให้ดูนะเนี่ยดูฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายก็ตัดดูมุมหน้าผากเนี่ยครับมุมหน้าผากเนี่ยไปด้านหลังฝั่งขวาก็ดูมุมหน้าผากเนี่ยมาหาขวัญอย่างนี้นะครับใช้เบอร์หนึ่งเป็นตัวตัดดูนะครับวิธีตัดปึ๊บ
เพื่อ เพื่อให้
อ้าว
พี่น้องข้าราชการคนไหนที่อยาก
อ่า
ตัดผมอาหารตำรวจ
ครับ
ทัพบกทัพเรือตำรวจนะฮะที่อยากฝึกตัดผมกัน
อ่าอธิบายไป
เรามาให้อาจารย์ออสอาจารย์อ้อนอาจารย์อ้อนสอนนะฮะ
ตัด ครับตัดผมตำรวจง่ายๆนะครับเนาะวิธีตัดเนาะ แล้วก็เอาไป เขาเรียกว่าระบบราชการตัดภายในครอบครัวหรือว่าจะตัดกันเองในครอบครัวเช่นให้แฟนตัดให้หรือว่าให้น้องสาวน้องชายตัดให้ก็ตัดง่ายนะครับพอเราเล็มขอบอย่างนี้เสร็จ เราก็ดูใช้เบอร์สองเนี่ยครับเนี่ย เบอร์สองเนี่ยวางด้านบนอย่างนี้ ไล่มาข้างหลังนะครับดูนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้ครับใช้เบอร์สองตัดข้างบน อย่างนี้แหละครับเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บทำให้ดูง่ายๆเลยครับ พอเข้าใจวิธีตัดง่ายๆอย่างนี้ครับด้านหน้าเนี่ยเขาจะเอาไว้หวีสักหน่อยหนึ่งเราก็ไม่ต้องเอาเบอร์สองนี่ลง เราก็สักเบาๆอย่างนี้สักผ่านๆเฉยๆอย่างนี้นะครับเนี่ย ผ่านๆอย่างนี้ ครับนี่ได้ได้ผมส่วนหน้าแล้ว ดูนะครับ ทีนี้ด้านข้างตรงนี้เราก็ถอดเบอร์สองออก แล้วเราก็เอาเบอร์หนึ่งเนี่ย เบอร์ศูนย์เนี่ยมาเก็บอย่างนี้ครับเนี่ย เบอร์ศูนย์นี่เก็บ เก็บให้เกลี้ยงเลยโดยให้ได้มุมหน้าผากระหว่างคิ้วหน้าผากให้อยู่แนวเดียวกัน ไม่ให้มันเป็นแหลมเป็นดำอะไรนะครับให้มัน อย่างนี้เลยครับเนี่ยไถขึ้นเลยปื๊ด ปื๊ดใช้เบอร์ศูนย์นะครับตัวนี้ สำหรับคนที่มาตัดนี่ก็อุตส่าห์อูมาไกลเหมือนกันนะเนาะ ตั้งใจมาให้ตัดโดยเฉพาะเลยให้ช่างอ้อนกันงาช่างหล่อ เป็นผู้ตัดให้ นี่คือวิธีตัดด้านข้าง ข้างซ้ายข้างขวาก็เช่นเดียวกัน ดูนะครับ ครับผมทำให้ดูแค่สองข้างแค่นี้เองนะครับแล้วผมจะสรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งเมื่อตัดเสร็จแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ